ว่าเอ็นดูพิธีกรอ่ะไม่มีใครสนใจเลย ขอบพระคุณมากนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะตามที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้ว ใส่คูปองลงไปในกล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณจุงเนี่ยจับชื่อผู้โชคดีเพื่อที่จะได้ถ่ายรูปกันบนเวที แล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นเกมสนุกสนุกเนี่ย
มีอะไรจะถามไหม
ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นที่อยู่สูงสูงอยู่สูงสูง
ครับคำถามคำถามอาบน้ำยังไงตัวเหม็นตั้งใจ เอ้ย สระผมจริงๆนะสระผมยังไง ไม่นี่คือแบบรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องแบบผมแห้งนะจริงๆคือผมแห้งแล้วแบบ ก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตว่า ฮะ ผมโสด ผมโสดนะผมโสด อะไรนะ โสดสนิทเปล่า โสดโสดกี่เปอร์เซ็นต์นี้ด้วย ไม่รู้เลยอ่ะอันเนี้ย ถามเขาสิ จริงๆเราควรสระผมก่อน จริงเอาไม่เราต้องเทน้ำใส่ผมก่อนแล้วก็ แปลกแปลกมีมวลพลังแห่งสมอง ครับ อะไรนะครับ เต้นไหมเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะคิดอยู่ว่าผมอ่ะ ตอนแรกคิดอยู่เมื่อกี้เพลงอะไรนะเจอทำไม อันเนี้ย ตอนแรกจะเต้นด้วย แต่ ไม่แบบมันไม่ได้เต้นขนาดนั้นแบบก็แบบออก step แบบเขาเรียกว่าอะไร อย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้เสียงเพลงไม่ค่อยได้ยินเมื่อกี้ เธอทำไม for you คนคนนี้ที่เขารักคุณหมดใจ ที่ส่งความรักแค่คงแค่เพียงไกลๆอาจเป็นสุขใจที่ได้เฝ้ารอ
แล้วก็อย่าลืมช่วงนี้กับ The Greatest Grand Sale ยิ่งช็อปเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับ Gift Voucher นะคะมูลค่าสูงสุดถึง 5,000 บาทกันเลย วันนี้ทิ้งท้ายไปกับบรรยากาศดีๆบ๊ายบายบ๊ายบายจูบ๊ายบายจูบ๊ายบาย หากใค น้องจุงยิ้มให้จุงหนึ่งที น่ารักมากๆนะคะ เราจะติดตามผลงานจุงตลอดไป แฟนคลับทุกคนน่ารักมากนะคะดิฉันขออนุญาตทิ้งท้ายบรรยากาศความสุขแบบนี้ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ